โอ้ย ปลาตอง โอ้ อันนี้เป็นทางผ่าน สิขึ้นเมื่อบ้านครับมื้อนี้ เดี๋ยวปลาตองมาลาบสู่ทวด สู่ตาสู่ยายสู่พ่อกินครับ ก็เลยแวน้อยหนึ่งครับ เป็นการทำความดีครับทำบุญครับ เฮิงๆจังได้ขึ้นเมื่อเทื่อหนึ่งครับ เอา อ่ะตอนนี้น้องนัดกำลังตำข้าวคั่วอยู่ ใส่หัวหอมเข้าไปแล้วบ้านนี้ ขัวปลาไว้ช่วงขัวนี่กะเอาไปยายให้ยายถวดอีกจังหน่อยก่อน ไป ไปกัน เอาไป ต้มกับลาบ ลาบปลาตองมาแล้วพี่น้อง
เอาลาบ
โอน ผักกะหาเอาเด้อ
ชุพอจังหึงตึก
มันบ่มี อ่ะได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้ เอาจนว่าเลย โอ้ย ต้มลาบดิบ ลาบสุก ผักบาดนี้ โอ้ย
สุดแต่ตัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยามเบ็ดนำกันเด้อครับเด้อ เอ้ย ฝนก็เริ่มรินครับ ฝนก็ตกพอฝน โอ้ยอย่าเลยครับ เหยื่อปลาหมอครับ โอ้ โอ้ยอีหยังเป็นหยังบัดนี้ ใส่ลูกกลัวครับ เบ็ดเบอร์เก่า สายหนาพี่อี ปลากดคังแม่น้ำโขงครับ ตัวงามขนาดเลย โอ้เสือกในร่อนไม้เบิด แนวใส่ไปก่อน โลกกลัวครับ เพาะดี ล้างแหลกเลยครับ มาล้างแหลกเลย โอ้ยพระท่านสร้างน้ำเรือออก ต่อหลังไม้เลยครับ โอ้ ไหลแห้งขนาดเลย โอ้ อ่ะมาดีหรอ คืนขนาดเลย เริ่มเป็นคืนอีกแล้ว เสือกตึงอีกแล้ว เสือกตึงอีกน้อยนึงครับ ตึงยังวะ ตายเหรอ ปลาครับปลา หลังที่สองครับ เหยื่อปลาเข็งอีกแล้ว ปลาตอง โอ้โห ปลาตองแม่น้ำโขงโอ้โหเอ้าดีนยังได้กับกู ใส่โลกกลัวครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ โอ้ฟุกขนาดเลยน้ำบกครับแต่ว่าบกบ่แห้งบันไดพอดี โอ้ สอง เบ็ดเบอร์เก่าครับ มุกหนาคุ้มพอดี สายหนาพี่อี บ่มีขาด ต่อหลังไม้เลยครับ ไปยี่สิบกว่าหลังเลยมื้อนี้ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วโอ้ เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ผลงานมื้อนี้ ไหล ไปก่อน โอ้ยเอาปลาตองมาโซ่ก่อน เสือกหอยไม่เหนียวนี่ เสือกหอยก่อน ตองครับ ยอดเลย ปลาตองปลากาย ปลาแม่น้ำโขง เหยื่อปลาหมอครับ โอ้ย โลกว่าๆครับเกือบสองกิโล ประมาณโลเจ็ดโลแปด เออ กดคัง ใส่กำลังสวยเลยครับ โอ้กดคังเผือกโอ้ยโคนใหญ่ขนาดเลย <laughs> ครับ โอ้ย มีสองไว้มือนี้เอา คือว่าหมานเติมครับ อ่ะ ทีเดียวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเด้อฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว อันนี้ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นทางผ่าน สิขึ้นเมื่อบ้านครับมื้อนี้ เดี๋ยวปลาตองมาลาบสู่ทวด สู่ตาสู่ยายสู่พ่อกินครับ ก็เลยแวน้อยหนึ่งครับ หมวดทางหลวงนาตาลแขวงทางหลวง อำนาจเจริญครับ จอดรถข้างทางเลยเอาไปตองปลาตองสู้นะปลาตองตัวนั้นแหละตัวมันถือเบ็ดนั่นแหละ อ่า อ่านี่ครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาลาบ เป็นการทำความดีครับทำบุญครับ เฮิงๆจังได้ขึ้นเมื่อเทื่อนึงครับ เอามาตอนตายาย ย่าทวดพ่อเพิ่นนำแน่ เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งสร้างข้างในครับ บรรยากาศ ข้างในมีช้างใหญ่ มื้อนี้วันเสาร์พอดีลูกสาวก็อยาก เห็นคือกัน พาแวะจักคราว บรรยากาศภายนอกครับเป็นที่สาธารณะครับ มีหม้องจอดรถ มาตรฐานเลยครับ มีห้องน้ำห้องในอำนวยความสะดวกสบายครับมันเป็นจุดสามารถมาพัก พักผ่อนได้ ที่จอดรถอ่านู่นห้องน้ำชายหญิง อ่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งช้างกันครับ ช้างอยู่ทางใน อยู่นี่สิเป็น จุดที่เขากำลังสิสร้างสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขง แห่งที่หกบ่จำบ่ได้น่าสิแม่นน่ะ กำลัง สิเริ่มน่าสิเป็นปีหน้าครับ ที่ทำการเริ่ม อยู่นี่ครับจุดแถวๆนี่แหละ <coughs> อ่าโอ้ยช้างยังมาโผล่มาโผล่แถวบัดนี้ ป๊าดพี่น้อง
มันน่าเคยมาสามดอก
โอ้
ดอกน้ำมาตั้งคน
เอ้ ย โอ้น้องนัดเคยมาแหละอืม เอาเว้ยว่าอยู่ทางนอกเนี่ยเบิ่งตัวหน่อยๆเด้ครับ เอาเข้ามาทางในบัดนี้ ให้น้องนัดลองไปเปรียบเทียบเบิ่ง
โบบ่กล้า
ไปไปไปขาขาหนาเพิ่น <laughs> น้องนัดเอาช้างน้อยก็ได้นะเอา อุ้ย โหดดีๆเด้อครับ <laughs> โอ้กล่องก็บ่มีกันสั่นเด้อกล่องนี้อาจทรายอันนี้แน่โอ้ยสูงประมาณ บางเด้อสี่เมตรห้าเมตรหกเมตร บ่น่าสิต่ำกว่าหกเมตรถึงเจ็ดเมตรพู้นล่ะครับโอ้ยใส่เบาลองไปข้างๆเบิ่งนี่
เอออย่า
เบิ่งกันขาเพิ่นใกล้ๆก็ได้เออเอาๆใส่ เอาไปเบิ่ง เบิ่งครับ <laughs> โตคนกับขา นิดเดียวนึงตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ โอ้อลังการงานสร้างเลยครับ
อยากให้เขาขึ้น
สร้างครับ อ่าโอ้เอาใส่
เราไม่อยาก ขึ้น
บ่บ่บ่อย่าไปขืนของเพิ่น มัน มันสิมันแค่เป็นปูนโอบไว้ซ้ำหนึ่งซื่อมันหักมันพังได้ ถ่ายรูปค้างซื่อได้อยู่
เขาขึ้นได้
อืม <laughs> อืมโอ้ศาลาเพิ่นก็เฮ็ดมาตรฐานครับสวยงาม สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ครับ ผู้ใดที่ผ่านมาทางนี้ก็ แวะเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ฝนก็เริ่มปล่อยๆมาอีกแล้วโอ้ย จักโตนี่โอ้ทางในอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโต สร้างประมาณเก้าโตครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ มีแต่ขี่รถไกลไปไกลมาซื่อครับก็บ่ค่อยมีเวลาได้แวะ
พ่ออีกตัวหนึ่งสั่ง
แถวนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลายหม่องครับ อยู่ไกลๆกับวัดวัดพระโตบ้านปากแซงครับเป็นวัดดังวัดใหญ่คือกัน เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คน หลายจังหวัดก็อาจสิรู้จักอยู่ โอ้เอา เดี๋ยวสิได้เดินทางต่อแล้วครับที่นี่ครับ ฟ้าวขึ้นเมื่อลาบปลาตองให้เพิ่นกินก่อน เอาต้นยังแล้ว
ลิ้นจี่
อ่า
ต้นลิ้นจี่
ยายทวดย่าทวดเพิ่น
ต้นลิ้นจี่
เดี๋ยวสิทำการชำแหละแล้วบัดนี้
ออกแล้ว
เอา
อืม
นั่นก็มีแต่ปลาเค็งหน่อย
อ่าที่แรกก็ขูดเกล็ดมันออกก่อน ขูดเกล็ดมันออกก่อน
โอ้ย
โอแซงมันเขาแห้งเลย
นะ
มันเห็ดแจ่วบอง
บ่ ไหน
ใส่แจ่วหลาย
เฮ็ด
ยางไปทางนั้นดิ อันดับแรกต้องซอกเกล็ดมันก่อน
แซงมันก็คือเก่าได้
เอาปลาตองนี่ก็เอาเกล็ดมันออกบ่
เออบ่เป็นหยัง
ป้ารถ
เอาออกเนี่ยไปต้มมันจังแซ่บ
ออกจะได้กับกู้แล้วแต่นี่มากกว่า
โอ
บ่ออกก็ได้
คิดมาก็เอา
ออกแห้งดีเลยเนาะ
ไว้จีไว้ตุบ
พูน มันไผสิกินบัดยามไปต้มผัดข้าเกล็ดมันผัดบ่อยากกินตอนต้มฮะแม่นบ่แหละ
บ่ได้กินจักเทื่อ
เพราะว่าหนังมันจริงๆมันแซ่บได มันค่าเกล็ด
เออ
ก็เลยบ่กิน
เราบ่ได้เคยเห็น
แซงมันเขามันบ่ค่อยเห็น
เออบ่เป็นหยัง เอาสันมันออกก่อน
เอ้า กดน้ำขึ้นนี่ ได้แล้วถา กุ้งก็อยู่หน้าก็สุก สุกก็แบบหน่วยบ่งาม ว่าน้ำมีคนบ่บุกมันเลยไปยังขา
อ่าตัวนี้เป็นเนื้อมันครับ เอาออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิฟักบัดนี้ ตัวนี้พวกตอนกระดูก สิต้ม ต้มท้าท่านี้ก็สิพักท้า เอาลงหม้อต้มครับพี่น้องบัดนี้ ต้มท้าบัดนี้
ผมบอกเมื่อยายเธอจะเก็บกิน
เออเฮ็ดน้ำกันนี่ละ จังปั้นให้
แต่ตู้เราเว้ย
มัน เราก็ยากคือกันนั่นละ
ตักแล้วเรากินโบเค็ตได้
เอาเอากับบ่ทันใส่บักพริก
ที่อัน
นะ
ตาไป
เอาละ
ต่อไปสิเป็นการฝักกับ ถ้วยต้องใส่น้ำไว้น้ำ ให้มีดมันเปียกตลอด ผู้เฒ่าคนพาเฮ็ด โอ้ยผงขนาดเว้ย <laughs> บ่ได้พากเฮิงเลย เอาแล้วละครับนี่ฟักเรียบร้อยแล้วเอาจนว่าเลยขั้นตอนตัวนี้เฮิงที่สุดครับคือการฟักใส่เวลาในจักหน่อยน้องนัดก็เลยได้เวียกเลยขัวข้าวคั่วไหมขัวข้าวคั่วไหมมันจังหอมจังแสบครับมันสีดำๆจังหน่อยอ่ะตอนนี้น้องนัดกำลังตำข้าวคั่วอยู่อ่ะช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวสิไปกวนให้น้ำมันเย็นก่อนบัดนี้อันนี้ครับให้น้ำมันเย็นก่อนบัดนี้ตอนนี้น้ำยังร้อนอยู่ต้องให้น้ำมันเย็นก่อนโอ้ยละเอียดเรียบร้อยแล้วครับได้ย้อนอยู่โอ้ยสุดยอดเลยนี่ฝีมือของน้องนัดโอ้คักคักคักเดี๋ยวตอนนี้สิไปค้นปลาแล้วบัดนี้น้ำร้อนเริ่มเย็นแล้วเอาเอาเนื้อมันตักลงไปครับน้ำร้อนก็ค่อยๆย้อนลงไปเรื่อยๆน้ำเย็นข้นบัดนี้อืม
มีคนหยอดน้ำเลยเด้อฮะ
เออคนไปเรื่อยครับแห้งข้นแห้งร้ายเพิ่นว่าคนไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะเที่ยงแล้วบ่นี่เที่ยงครึ่งโอ้พอดีหิวเอาครับเวลาแล้วบาดนี้อื้อหืออันนี้หัวหอมเข้าไปแล้วบาดนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วคนอีกบาทหนึ่งไปตักใส่ถุงเป็นผูดเป็นผูดเลยอืมโอ้ยคนจนบ่อยากไปเลยบาดนี้โคกหน่อยโพดโอ้
อันว่าจะเอาพวกใหญ่เพราะว่ามันใหญ่
อืม โคกใหญ่อยู่เด้บาทเนาะ
ผมก็ลันที่โลก
เอาเพิ่นตักตักเมื่ออ่ะเอานั่นเอาตัวนี้ขัวครับขัวปลาไว้ช่วงขัวนี่กะเอาไปยายให้ยายถวดอีกจังหน่อยก่อนไว้เลยงานนี้ไปไปกันเอาอ่าเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวไปส่งคนก่อน
โอ้มันอยู่เพียหยังมันคือบ่
ไปมันไฟมันบ่โซ่เออไปต้มกับลาบ
ไปทางใด
เอาดีดีดีได้ร้านค้าเงินใหญ่ไป
ไปทางเส้นใด
เออ
ไปเส้น
เออไปไปทางใดก็ไปไกลๆหนึ่ง ตัวนี้เฮือนยายทวด ไปอีกไปอีกไปอีก เดี๋ยวเขาไปจอดหน้าบ้านเลย นั่นน้องมาลาดพาแหละ เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลี้ยวเข้าไป อ่าจอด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  อ่าดับเลยดับเลย ลาบปลาตองมาแล้วพี่น้อง
ลาบเออเรียน
แฮะเฮ็ดจังได๋หั่นน่ะ ทั้งลาบทั้งต้ม อุ้ยบ่ได้ใส่มักพริกให้เลย จังปรุงเอาอีก เฮ็ดเองกับมือเบิดทุกอย่างเลย
บ่ได้ใส่บักพริก
อ้าว
ใส่แล้ว
โอ้น้อง โอ้ ผักก็หาเอาเด้อ
ฉันพอจังหึงเถอะ
มันบ่มี โอ้ยเพื่อสิแล้วเนาะลาบปลาตองบ่แม่นแนวซ้ำหนึ่งได เอา เดี๋ยวขัวป้าไหวอยู่เดี๋ยวนี้ ขัวไหวอยู่ พาลบไปเบิ่งก่อน ไป เอาให้ป้านำป้ายื่นน้ำแน่ป้าเปรมแน่
บอกไปซ้ายไหนไปทางไหน
เดี๋ยวจังสิมาแวะกินแล้วจังสิมาแวะ
ไปซ้าย
ไปลบเมื่อคือเก่าขัวป้าไหวอยู่
เอาเอาวันเดียวสิ
เออ
หายวันเดียว
เออก็สองอย่างอ่ะเด้ ไป มาเบิ่งครัวเฮาบัดนี้อ่ะได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้ เอาจนว่าเลย โอ้ย ต้มลาบดิบ ลาบสุก ผักบาดนี้ โอ้
ถูกแต่ตัว
เอาน้องนัดมากินกินกิน
ถึงมานั่ง ถึงมานั่ง
มาเดี๋ยวมากินเลย ไปครับไป
ถึงมา
โอ้ยมีแต่แนวแสบๆเลยบาดนี้
มาจะกินบ่ได้แล้วจะกินไปพักมึง
อืม อืมบรรยากาศสุดยอดเลยครับ บ่มีขากล่อง <laughs> กิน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  น้อยหนึ่ง ภูมิซาอุสุดยอดเลย อืม ตอนนี้ครับ ผลงานบาดที่นี่สิเมื่อแล้ว ของฝากของตอนก็ได้ หมักแตง หมักแตงเพิ่นบ่ได้ออกลายมือครับจนมันแก่เบิดก็ยังพอกินได้อยู่ หมักฮุงครับฮุงสุกฮุงดิบ หมักพร้าวน้ำหอมหมักพร้าวธรรมดา แล้วก็เหยื่อครับ ลูกปลาหมอครับปลาเข็งครับ เพิ่นเอาเมื่อ ใส่ขันใดก็ขึ้นมาเฮ็ดเอาขึ้นมาเฮ็ดสู่เพิ่นกินอีกรอบ
เขาจะได้
อืม อ๋อสุดยอดเลยมื้อนี้ สิได้เอาไว้เท่านี้ก่อน ยายป้า ตายายย่าทวดพ่อเอาได้กันเบิดทุกคนแล้วลาบปลาตองมื้อนี้ ถือว่าเป็นการทำความดี ไปอีกอย่างครับ ชีวิตก็มีความสุขแล้วเท่านี้บ่ต้องเอาอิหยังมากมาย สิได้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อบัดนี้ค่ำแล้วสิได้เมื่อแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจทุกการติดตาม ผิดพลาดจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสวัสดีครับ